สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ปุ๊เอาเทคนิคดีๆนะครับ เป็นเคล็ดไม่ลับมาฝากครับสำหรับการแปะหน้าซองนะครับ ส่วนใหญ่จะแปะกันตรงหน้าเรียบนะครับ แต่ของพี่ปุ๊ จะแปะด้านตรงที่มีการปิดฝาของซองแบบนี้นะครับ เพราะมิจฉาชีพนะครับ บางคนมันมีความสามารถในการแกะแบบเนียนๆนะครับ เอาสินค้าด้านในออกนะครับพี่ปุ๊แก้โดยการ ปิดเลยนะครับ ถ้ามีคนมาแกะเนียนๆตรงเนี้ย ซองที่เราจ่ายหน้าซองแปะหน้าซองไปเนี่ยมันจะขาดชำรุดนะครับ ถ้าถึงมือลูกค้าขาดชำรุดตรงนี้ อย่ารับนะครับ ตีกลับได้เลยนะครับ แต่ถ้าเนียนๆกรุณารับด้วยนะครับ เพราะพี่ปุ๊เสียค่าใช้จ่ายในการจัดส่งนะครับสงสารพี่ปุ๊ด้วยนะครับ โอเคมาแปะกันเลยนะครับ วิธีการแปะนะครับ มันจะเป็นกาวทั้งหมดเลย แกะมุมนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็วัดให้ได้ขนาดนะครับ ปึ๊บได้แล้วกดมุม ถ้าเราแกะทีเดียวเลยเนี่ยเผื่อเราเปิดพัดลมหรือว่ามือพลาดไปโดนพับปุ๊บมาติดแกะยากเลยนะครับ เสียของ แล้วก็รีดเลยครับ ไล่มุมนะครับ ไล่มุมค่อยๆกดนะครับ มันจะเสมอและเรียบกัน นะครับ เทคนิคง่ายๆ ปึ๊บปึ๊บนะครับ ถ่ายด้วยรีวิวไปด้วยก็จะเก๊ๆกังๆนิดนึง โอเค แปะไปรีดไปนะครับ กดไป ปึ๊บ มันจะเป็นกาวทั้งหน้าเลยนะครับ อันนี้เป็นฝาสำหรับใส่ครับ มันก็มีกาวนะครับ ด้านนี้ แกะออกเช่นกันครับ จัดระเบียบดีๆนะครับ รีดไปเลย นะครับ เรียบร้อยนะครับ ป้องกันมิจฉาชีพนะครับ แกะแบบเนียนๆตรงตะเข็บฝานะครับตอนนี้ก็ไม่สามารถแกะได้ เพราะถ้าแกะแล้วจะขาดนะครับ ใบปะหน้านะครับ ครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าพี่ปุ๊แปะไว้ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง ก็จะใช้เทปใสนะครับ มาติดทับอีกทีนะครับ ถ้ามีรอยฉีกขาดแสดงว่ามิจฉาชีพ แซะไปแน่เลยนะครับเพื่อป้องกันนะครับ นี่เลย ปั๊บนะครับแบบนี้ นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ก็ไว้ใจกันยากเหมือนกันบางคนสินค้าราคาแพงๆก็ถูกกรีดกล่องนะครับ แปะไว้เนียนๆนะครับ เวลารับของเราก็ เช็คไม่ออกนะครับ ก็โดนลักของด้านในไปนะครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีรอยฉีกขาดนะครับ เทป สายขาดแบบนี้ก็ พึงระวังไว้มิจฉาชีพกรีดแน่เลย โอเคครับ ฝากเคล็ดลับดีๆไว้ด้วยนะครับ กับพี่ปุ๊นะครับบูมเมอแรงขอบคุณครับ